สวัสดีพี่น้องกินข้าวตำถั่วอย่าง
พอใจ
เครื่องในหมูหัวใจหมูเนาะ
อื้อ
มาดิ
หมอนั่นสแตงยังหมอ
คือเก่า
อ่า
เอาสวัสดีเพิ่นดิ
สวัสดีครับ
เออ
เออ คือไหวแท้คะแนวนี่
ฮะ
อันตอนนี้น่ะเนาะสวัสดีครับว่ะ
เออ แต่แนวนี้คือไหวแท้โธ่คะแนวหนึ่งคือนางหนาบูดอุยูแต่เห็นข้าวหนายางไปเซื้อเอาออกสักสองเหลี่ยม
ว่า บอกว่าดีโอเอากบมาได้ได้มาสองตัวเดินว่ะ อันยาน้ำบ้ามันกินแต่กบ
ผ่านอยู่เนาะผ่านต่อเหือนนะเพิ่น
อืม
เบิ่งกันดีๆได้ต้องงอน้ำอะ
อืมคนอย่างเมื่อบานเลย
หือ
เพราะว่าบุญสู้หน่อยเมื่อบานเพื่อก็ทวงบุญสู้หน่อย
แสบพี่น้องแสบ
พี่โอนวะ
อืม
โอ้ยเขาบอกเห็นบุญหลวงสิหรอหมวยคือบุญช่วยก็อยู่อื้อแสบแสบบ่
แซ่บอยู่
แสบบ่แสบบ่
แซ่บอยู่ว่ะ
อืมเห็นปากเห็นเหงา
สิแซ่บปานไหนมันก็ซ้ำนี่ล่ะซ้ำหัวใจหมูนี่แหละแต่มันคือ
เรื่องเบาดังนะอืมหนีไปนี่ง่ายตัวน่ะอืม
ผมถามเลยมันมันบ่คือสไลด์สไลด์แฮบหรอก
อืม
ใช่ว่า โอ้ยก็หากูถ่วงเด้
เบา แล้วยังไงค่อยๆเบา
สิแซ่บซ้ำได้มันก็ซ้ำหมูนี่แหละ
เออ เสียงเป็นแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
มันบ่คือสไลด์แฮบสไลด์แฮบหรอก
เบิ่งขาเลยนะ
ออกในตลาดเมื่อเหรอ
อืม
จะได้แฮปชุดเนาะชุกน้ำบะทะนะ
อืมเดี๋ยวมาว่าอ่ะคนทำบ่ออกมาก็โอ๊ยอย่างใหม่บ่มีคนกินอีแม่บ่มาแม่ออกมาเลยฮะสไลด์แฮบก็บ่ทัน
เด้อหำบ่กินบ่
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอก
หัวใจ
ตัวนี้เห็นบ่
อืม
เคยมาอาหารหลังเนาะเดินก็หยิบ ลุกก็หยิบ นั่งก็หยิบหมดเองนะยาคู
อย่าครูไปเอาในหาเงินอยู่ในกล่องค่ะ เงินอยู่ในกล่องร้อยหนึ่งพอดี
กองผมอะค่ะ
เออ
อยู่บ้านไหน
ลองนั่ง
กล้องมองโทรศัพท์
อืม
เอออ่ะ
กินจะเหิงบ่ทันออกค่ะมาเพราะไง
อืม
จงไว้ก็กินนะ
อืม เอาไปเสี่ยงไงดิอืม เอาไปเสี่ยงแน่ครับ
แล้วมาหาว่าเห็นไฮเวย์น่ะ
อืม
มันปรุงแสบของมันได้เปรี้ยวหวาน
มันมักอ่ะ
เปรี้ยวแล้วก็หวาน
มันเห็นนั่นน่ะ
อืม
ตัดนะ
เบียร์เอาไปใส่นี่
เอาใจกระป๋องจะไว้
แซ่บตำบักทั่วคือสิเบิดอ่ะอิ่มอยู่บ่
แซ่บจังไรคือปางยื้อๆเนี่ยนะ
โอ้ย
อืม
มันจักสองนะมันก็อิ่มเลยตัว
โอ้
นี่สองที่สามนะ
อืม
ตามีอีกซองหนึง
คันมีสี่สองเนี่ยเฮ็ดจังได๋สิตั้งพร้อมกันวันนั้นยังสิคือเนาะอืม
อืมจำเปาะอะเอ๊ะหนามือยื้ออยู่เนาะ
เดี๋ยวเราท่านจะส่องแหลก
ทุกคนมินกี่นี่เนาะ
อืมแสดง
หันไปหากับผู้ส่องแหลกพุ่นเอ้า
แสดงว่าพอกันกินนายน่ะติแล้วแต่ข่อยบ่ทันได้กิน
อืม
พอแล้วที่เออ
เบิ่งแน่กินจนเนื้อซ้ำนี่บ่
ตำบักถั่วเขากินจนหมดอะตำบักถั่วเนี่ย
ซ้ำซ้ำจะได้ผู้ส่องของเขาผม
อืม
มามาจะได้เก่าวะ
อืม
จ้างกินเนื้อเดียวเล็กน้อยนี่ให้นั่น
อืม
เมื่อบานบ่
แซ่บแซ่บ ไอ้บ้าไอ้กินก่อน แซ่บเดี๋ยวปากหน้าปากอืมกูขออืมหน้าปากอืมหมอ
อืม
หมอนี่เราพี่น้องอ่าบ่หยุดบ่หย่อนมันจะไปบอกก็จอดมาหลวมหากูหมอแค่
จนจนเขาไหวบ่
อืมจนจะขอว่าอืมให้เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็พ่อพูดมาส่ง
ซื้อจากไหนอ่ะขอสมมันก็สมสายาค่ะ
บุญดวง
อืม
ขอกินเกี่ยง ของกินนี่เนื้อไหวนี่หมอนี่หยิบไปแล้วแต่ข้ามมากินเนาะ
อืม
อืมขออันนี้
สแต็กเอาซะ
อืม
บ่เดือ
อืมอืม
พิจารณาแล้วกันไปสิเอาหมอนี่ไปอยู่นับมึง
อืมอืม
เอาไปเป็นลูกเป็นผัวกันเลย
อย่าถอดอย่าเอาไปถอด
เอาอันนี้ก็ซ้ำนี่นะเนาะอืมเนาะแซ่บอยู่แซ่บแซ่บ.